อืม ทำไมผมถึงถอดเสื้อแบบเนี้ย อย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืนเรา
ครับ
อืม อืม ขอบคุณนะครับพี่ ผมง่วงไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปอาบน้ำก่อนไหม
อืม ขอนอนเลยได้ไหมครับ
ไปอาบน้ำก่อนเถอะ
อืม ผมถอดเสื้อนอนเลยก็ได้ พี่ไทยนอนกับผมนะ
ไม่เอา
ทำไม นอนพร้อมกันนะ
ไม่
อืม พี่ไทยไม่สนใจผมแล้วอ่ะ ขึ้นมานอนพร้อมกันเลย อืมขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
อืม อืม
ปกติเจอแต่คนเมาแล้วงอแง นี่ง่วงแล้วงอแง
<laughs> นี่ ผมเป็นเอาหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ไทย ตอนเด็กแม่ผมก็บอกนะว่า เวลานอนผมชอบนอนแล้วก็ งอแงละเมอไปเรื่อยอะ แต่ผมก็ ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้นะครับ
ครามคนนั้นนิสัยเหมือนเองเปียบ
มาโอมาเองอะไร ผมเป็นแฟนพี่แล้วนะ เรียกให้มันน่ารักกว่านี้หน่อยสิ
แล้วจะให้เรียกว่าอะไร
น้องคลาม
คลามเฉยๆก็พอไหม
โว้ มันไม่น่ารักอะครับพี่ไทย ผมอยากรู้สึกแบบ เป็นตัวเล็กตัวน้อยอะ
ไม่เอา คลามเฉยๆอะดีแล้ว
ไม่เอา น้องคลาม
คลาม
น้องคลาม
คลาม